แตงกวาไหม อันไหนแตงโม ลองเล่นได้ หาไม่เจออีกแล้วแตงโมเนี่ย พ่อหาไม่เจอแล้วแตงโม หาไม่เจอ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกินแซ่บ by ป้าเล็กนะคะ เมนูวันนี้ก็ เมนูบ้านๆกับข้าวบ้านๆเลยค่ะ น้ำพริกเห็ดนะคะ
จับ จับแล้วก็เขียว
ปลาส้มทอด ไข่ต้ม ส้มผักเสี้ยน ใบหูเสือ ยอดชะอมค่ะ หรือว่าผักขานะคะ แตงค่ะ ถั่วนะคะ แล้วก็ มะเขือค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ คำแรกนะคะ ขอชะอมก่อนเลยค่ะ วันนี้อากาศ ร้อนมากนะคะ อึมครึมทั้งวันเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อเช้าฝนตก น้ำพริกเห็ดนะคะตำเองค่ะ สวัสดีหนึ่งท่านนะคะ
เรา
ปลาส้มนะคะ
อยากให้ ชอบกินให้ได้ที่ ชอบแบบนี้
ทานข้าวด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะหนึ่งท่านค่ะ
กินปู
กับข้าววันนี้นะคะ น้ำพริกเห็ดค่ะ หรือว่าแจ่วเห็ดนะคะ น้ำพริกเห็ดฟางค่ะ ส้มผักเสี้ยนค่ะ
จะโดนสี ไปผัดไปก่อนแล้วก็ เราจะลองกิน
ไข่ต้มนะคะ สวัสดีค่ะ แหม่มทองดีใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะน้องพิมพ์ น้องพิมพ์ได้ยินเสียงป้าเล็กชัดไหมคะ กินข้าวด้วยกันค่ะ วันนี้น้ำพริกเห็ดนะคะ วันนี้ใบหัวเสือ เป็นสมุนไพรพื้นบ้านนะคะเนี่ย แหม่มทองสีหรือว่าทองดีคะอ่านผิดขออภัยนะคะ มองตรงนี้ไม่ชัดเลยค่ะ ไลฟ์ที่สองนะคะ กินข้าวค่ะ ต้มผักเสี้ยนจ้า น้องพิมพ์ คำใหญ่ไปนิด ปลาส้มทอด น่าจะเป็นปลาจีน น้องเขาซื้อมาฝากค่ะ เนี่ยข้าวเช้าข้าวเที่ยงเลยนะคะน้องพิมพ์ มากินด้วยกันค่ะ สวัสดีสี่ท่านนะคะ วันนี้กินข้าวค่ะ กินข้าวด้วยกันนะคะ น้ำพริกเห็ดฟาง ยอดชะอมค่ะ ใบหูเสือเนี่ยปลูกง่ายนะคะ แล้วก็เป็นสมุนไพรที่ดีมากๆ กินกับลาบกินกับแจ่วอร่อยมากค่ะ แซ่บมากค่ะ ป้าควรสวัสดีค่ะ กินข้าวด้วยกันนะคะ ข้าวเช้าข้าวเที่ยงค่ะ น้ำพริกเห็ดฟางค่ะ ไลฟ์ที่2จากป้าควร สวัสดี7ท่านนะคะ
เดี๋ยวอันนี้ส้ม
ไข่ต้ม ร้อนมากเมื่อเช้าโคราชฝนตกค่ะ ส้มผักเสี้ยนนะคะ
ไหนส้ม นี่ไงเขาเรียกว่าส้มเหรอ อ๋อแบบเป็นส้มมั้ง ไหนไหน เป็นส้ม อันนี้จะไม่เก็บ เราไว้ทำไมไม่ดูเลย โอเคโอเคไปแล้ว เก็บไปแล้ว
เสียงชัดไหมคะน้องพิมพ์ น้องพิมพ์ได้ยินเสียงป้าเล็กชัดไหมคะ
เอาใส่อันนี้ น้ำน้ำน้ำก็จะตก โอเคน้ำก็จะเป็น ที่ภาษาไทย
ขอบคุณค่ะ ก้างเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ส้มผักเสี้ยนจากสารคามค่ะน้องพิมพ์ยังไม่หมด ไลฟ์ที่สองก็จะเขินๆหน่อยนะคะ อาจจะ ยังไม่ smooth เท่าไหร่ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ กินไข่ต้มติดคอ รถไฟมาพอดี อิ่มแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณ แหม่มทองศรีประควรนะคะ แล้วก็น้องพิมพ์ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ติด